กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ ผม HotspringCat วันนี้ผมก็มารีวิวเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเดิมครับ โดยคราวนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมของของบาคุระนะครับ นี่ครับ โดยกิจกรรมวันนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ครับผม ยี่สิบสาม มีนาครับ สิ้นสุดวันที่ สาม เมษายนครับ โดยกิจกรรมครั้งนี้จะคล้ายๆกับเปกาซัสครับ โดยให้พวกเรานะครับไปต่อสู้กับ อ่า เอ็น พี ซี ในเมืองครับ จากนั้น เอ็น พี ซี ในเมืองก็จะแจกลูกเต๋ามาให้พวกเราครับ โดยลูกเต๋านี้ก็เอาไปเป็นคล้ายๆกับตั๋วแลกเพื่อขอต่อสู้กับบาคุระครับ ในการต่อสู้กับบาคุระนะครับ ก็จะมีกฎกติกาดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง บาคุระนะครับ จะมีสตาร์ทเนี่ยรอเริ่มเกม บาคุระจะมี Dark Necrophilia ในสุสานแล้วครับ อย่างที่สองครับ บาคุระจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตลอดครับ อย่างที่สาม เมื่อบาคุระประกาศจบ turn ครบห้า turn บาคุระจะชนะในการ duel ทันทีครับ อย่างที่สี่ เมื่อเราสามารถเอา Dark Necrophilia ออกจากสุสานได้ skill ทุกอย่างจะ cancel ทันทีครับ ดังนั้นวิธีการต่อสู้ของบาคุระนะครับ ก็มีหัวใจหลักๆครับ คือสอง step หลักๆ เลย step แรกคือทำไงก็ได้ครับ ให้ Dark Necrophilia ออกจากสุสานไปครับ step ที่สองคือทำการสะสมคะแนนเพื่อตีทำแก้มทำแต้มครับ เอาละว่าแล้วก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผม บาคุระนะครับเป็น deck เผ่าปีศาจล้วนดังนั้น ผมเลยเอา deck นี้ไปฟาร์มครับ อ่า ผมใช้อ่า deck ไดโนเสาร์นะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างปัจจัยมันเอื้ออำนวยครับ อย่างแรกนะครับ deck บาคุระเป็น deck อ่าเผ่าปีศาจล้วนครับ ดังนั้นใส่การ์ดใบนี้แทนได้เลยครับ ต่อมาครับก็คืออ่าไดโนเสาร์ครับ ก็บาคุระเนี่ย monster ทั่วไปของเขาจะพลังป้องกันประมาณ พันแปดร้อย พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ครับ ดังนั้นแต่พลังโจมตีไม่ได้สูงครับ ประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย เอง ดังนั้นไม่ยากครับ ที่จะทำการต่อสู้ตรงตัวเขา บาคุระจะไปเก่งอีกทีก็คือเมื่อเล่น monster บูชยันครับ เอาละครับ บาคุระนะครับผมก็จะมีอ่าพลาสมาวิญญาณครับ ก็เป็นการเวทมนต์ต่อเนื่องครับ ตอนจบ turn จะทำการบูชยัน monster ของเราหนึ่งใบครับ จากนั้นพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของ monster ที่เราจับบูชยันนั้นจะไปหัก life point ฝ่ายตรงข้ามครับ การ์ดใบนี้มีผลทั้งสองทั้งสองฝ่ายครับ ดังนั้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้เราก็ได้ใช้เหมือนกันครับ ดังนั้นมันจะเป็นตัวขัดขวางไม่ให้เราฟาร์มครับ ดังนั้นผมก็ใส่พวก Twister หรือไม่ก็การ์ดพายุครับ อย่างที่บอกครับบาคุระเป็น deck เผ่าปีศาจนะครับ ดังนั้นใช้การ์ดใบนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ เอาละครับ อย่าลืมกำจัดอ่าชิ้นอ่า Dark Necrophilia ในสุสานนะครับ นี่คือหัวใจหลักของเราครับ เป้าหมาย monster ฝ่ายตรงข้ามสองใบถูกรีมูฟจากเกมครับ เอาละครับผมวิธีการทำคะแนนของผมก็คือจะเป็นลักษณะแบบใช้ deck fusion ครับไหนๆก็มีไดโนเสาร์โผล่มาสาม สองตัวละดังนั้นก็ฟิวชั่นไปเลยครับฟิวชั่นมาเป็นการ์ดใบนี้ครับ อ่าเมื่อฟิวชั่นก็เสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการติดครับอุปกรณ์ fusion weapon ครับก็ติดให้กับ monster fusion ที่มีเลเวลต่ำกว่าหกครับ พลังโจมตีป้องกันบวกเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย ครับจากนั้นก็ใช้ลีเดอร์คูบดูดพลัง monster ไดโนเสาร์นะครับแล้วก็เอามาให้ปลาครับทีนี้ damage ปลาก็จะถึงแล้วครับ การ์ด deck นี้นะครับผมค่อนข้างจะหมดมือไวดังนั้นเพราะเราต้องใช้เคาน์เตอร์เอยทำหลายๆอย่างครับดังนั้นผมเลยใส่อ่าเศษไทเลโบครับใส่ไปสองใบเลย โอเคครับ อธิบายเสร็จแล้วว่าแล้วลุยกันเลยครับ deck บาคูล่านะครับก็จะมี Dark Necrophilia อยู่สองใบนะครับคือใบหนึ่งอยู่ในสุสานนะครับนอนแต่สุสานแต่เริ่มเกมครับมีอีกใบหนึ่งอยู่ใน deck ครับดังนั้นก็ถ้าเกิดมีเผ่าปีศาจตั้งแต่สามใบขึ้นไป ลงสุสานเมื่อไหร่เนี่ย Dark Necrophilia นะครับมีความสามารถในการ remove monster เผ่าปีศาจครับในสุสานสามใบและอัญเชิญจากบนมือได้เลยครับ โอเคครับมีการ์ดคีย์เราขึ้นครับ จัวครับ บาคูระมีไอ้นี่ครับผมมีการ์ดฟิล การ์ดไม่ใช่สิการ์ดคีโป้ครับมีการ์ดคีโป้อยู่สองใบนะครับผมใน deck เขา อ่าแล้วครับประกาศเผ่าปีศาจ ตีเลยครับมีคีโป้ไหมไม่มีครับ ดีครับ จบ turn ครับ หมอบข้างหลังนะครับผม ก็คงเป็นกระดานไอ้นี่แน่เลยไอ้พัดมาวิญญาณครับ บาคูล่านะครับถ้าไม่อยากให้เขาเปิดพัดมาวิญญาณหรือยังไงเนี่ยเพื่อการันตีชัยชนะเนี่ยตีเข้าไปก่อนได้เลยครับอ๋อจอย limit control ครับ ตีทีครับ จำไปเลยนะครับถ้าหมอบข้างหลังนี่พัดมาวิญญาณแน่ๆครับไอ้ไม่ใช่จอยแน่นอนครับ ตายจ้าป่า โอเคครับ จั่วครับ ผมยังไม่รีบทำลายนะครับผมเพราะผมต้องการจะให้มันเพราะผมรู้สึกว่าพอทำลายการ์ด พอทำลายการ์ดไอ้นี่ครับผมการทำลายเนโคฟิเลียออกไปเนี่ยกระดาเบเจอร์ออกไปเนี่ยรู้สึกว่าบาคูล่าจะโหดมากครับ ดังนั้นผมก็เลยใช้มุกค่อยๆทำลายดีกว่าครับ เราไม่ต้องรีบร้อนครับ ดีครับ ผ่านครับ โอเคครับ turn ที่สี่แล้วครับก็ต้องทำลายแล้วครับ มูฟเลยครับ โอเคครับทีนี้ก็หมดปัญหาเรื่องกระดานเวนเจอร์แล้วครับ ต่อไปก็มานั่งดูบาคุระเขาเริ่มจะโหดแล้วครับ จัวครับ ในสารมีอะไรอีกบ้างเอ่ยมีการ์ดจอยนะครับ งั้นผมยังไม่ทำอะไรนะครับผมผ่านก่อนละกัน จัวครับ ลงไปอีกใบครับ ผ่านครับ จัวครับ ตอนนี้บาคุระน่าจะมีคีโป้ในมือแล้วครับดังนั้นเราก็ตีปิดเกมไปได้เลยครับ ยังไงก็ไม่ตายอยู่แล้วครับ โอ้โหแมลงกินคนครับ โอ้โหแล้วกินถูกตัวด้วยแสบมาก นี่กะไม่ให้ฟิวชั่นกันเลยเหรอ ตัวเชนครับ ตัวครับ วิสเตอร์เลยครับ ทำลายครับ น่าจะเป็นตัวอ่าฮาเดสนะครับดังนั้นพลังป้องกันฮาเดสแค่พันสี่ครับตีไปเลยครับ เอ่อพันหก จัวครับ โซเชฟไปกี่ใบแล้วเอ่ย หนึ่งใบนะครับผมกับพัสมาวิญญาไปแล้วหนึ่งใบครับเก็บไว้บนมือกันแล้วกันครับ มูฟไปเลยดีกว่าเดี๋ยวสุสานมีเผ่า อ่านี่สองใบออกไปเลยครับ ผมไม่ต้องการให้สุสานเขามีเผ่าปีศาจครบสามใบครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจอดาร์กในโคฟิเลีย ลงมาแล้วมันน่ารำคาญครับ ตั้งโจมตีด้วยขู่กันนี่นา ครับ ตีครับ แน่นอนรู้อยู่แล้วมีคีโป้ครับ ตีทีครับ โอเคครับเรานี้เราก็เหลืออีกสี่ใบละ จัวครับ หมอบครับ ตั้งตีครับ ผ่านครับ จัวครับ เศษไทยละโมบไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ ก็ คงต้องผ่านแล้วก็ทิ้งไปครับ คิตเตอร์ครับ จัวครับ เอายังไงดีเนาะ ใช้ไปเลยแล้วกันครับ turn หน้า ทำลายไปครับ search มา อ่ามีคีโป้กี่ใบแล้ว หนึ่งใบครับดังนั้นแปลว่าบนมือเขามีหนึ่งใบแน่ๆแต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีการ์ดเคลียร์ทางเยอะแยะครับ ก็เอายังไงโอเคได้ละ ผ่านครับ อ่าต่อไปเลย ทำลายเลยครับ ไม่ให้ไม่ให้ มีอีกใบเลยอ่าจัดไป โอเคครับก็ฟิวชั่นเลยครับ ใบนี้อะไรวะ อ๋อ move ก่อนแล้วกันครับ ครับก็ทำการสวมครับ ติดไปเลยครับ บนมือมีคีโป้หนึ่งใบอะครับผมเราต้องเคลียร์ตีสองที ก็ได้ครับผมก็เอายังไงดีวะ แม่มันติดตรงที่ ได้ไหมวะ ได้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  หรือเปล่าไม่ได้ โอ้โห แสบมากครับผมมันติดคีโป้ครับ ไงล่ะแล้วก็ทำไงได้ก็ต้องทำไปละครับ อืม ก็ต้องวัดกันละครับผมถ้าเขามีคีโป้ก็ได้ครับถ้าเกิดไม่มีเราก็โอเคครับ battle ครับ มีคีโป้ครับแพ้อืม อ๋อชนะแฮะ <laughs> มันติดคีโป้ครับผมมันไม่ติดป่านี้ก็ได้ damage ไปละ แม่ถ้าไม่ติดคีโปอ้าวไททันโชดาวแจ่มสิครับอย่างนี้ได้ skill ฟาร์มาแล้ว อ่าละครับก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดรอบสุดท้ายผมไม่ติดคีโป้ผมก็ คงได้แล้วล่ะก็ได้คะแนนเยอะกว่านี้อีก นะครับก็โอเคครับมานั่งดูกันดีกว่าว่าไปต้องจัดการยังไงบ้างนะครับ อ่ะมาดีกว่า ครับ อย่างแรกนะครับอย่างที่ผมรีวิวไปก็บาคุระเขาจะมีอ่าพัดมาวิญญาณก็อย่าลืมใส่พวก Twister พวกนี้ไปจิ้มทำลายเขาด้วยนะครับโอเคเรามาดูนอกเหนือจากการ์ดที่ผมใส่บ้างดีกว่าครับ รู้สึกว่าจะใส่ที่ไม้นะ อ่าโอเคครับ
You've never seen techniques like this before.
นี่ครับอันนี้เป็นการ์ดที่สามารถใช้สู้กับบาคุระได้นะครับอันนี้เป็นอ่าต้องเอา step แรกก่อนสิ ครับการ์ดที่สามารถเกี่ยวกับรีมูฟของบาคุระได้นะครับก็จะมีการ์ดอย่างนี้ครับ ใบนี้ก็ใช้ได้นะครับ เอ๊ะใบนี้ผมไม่แน่ใจนะก็มันขุดสามารถผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถขุด Dark Necrophilia ได้เปล่าเพราะว่าความสามารถของ Dark Necrophilia นี่คืออ่า การ์ดใบนี้นะครับเดี๋ยวเอา Dark Necrophilia ให้ดูด้วยเลยไหนๆก็ไหนๆละ ทูด ถ้าเกิดเราปลดล็อกบาคุระมาได้แล้วนะครับก็เราก็จะได้ Dark Necrophilia มาใช้ครับ ไหนว่า อ่านี่ครับ อ่าความสามารถของ Dark Necrophilia นะครับการ์ดใบนี้ไม่สามารถลงแบบปกติได้ครับการ์ดใบนี้ต้องลงโดยการบูชอ่า ลงแบบพิเศษโดยการ จากมือนะครับโดยการไอ้นี่รีมูฟการ์ดเผ่าปีศาจครับ ในสุสานสามใบครับ และถ้าเกิดในช่วงจบ turn อ่าถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเนี่ยจากการทำลาย ด้วยผลของการ์ดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ว่าจะด้วย battle หรือด้วยเอฟเฟกต์นะครับ การ์ดใบนี้จะเลือก monster เป็นการ์ดสวมใส่ให้ monster ฝ่ายตรงข้ามครับฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบและเราจะควบคุม monster ตัวนั้นครับ ปัญหาก็คือมันบอกว่าอ่า ลงจากมือโดยการ remove ครับผมอันนี้คือมันบอกว่าต้องลง special จากมือด้วยการ remove monster สามใบแต่ถ้าเกิด remove จากแต่ถ้าเกิดสุสานล่ะถ้าเกิดสุสานการ์ดใบนี้จะสามารถใช้ได้ไหมครับก็ใครก็ได้ไปลองดูก็แล้วกันนะครับแต่ผมว่าน่าจะใช้ได้นะ ครับการ์ดใบนี้ครับเลือกการ์ดเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามครับ อ่าไม่ใช่เลือกการ์ดเป้าหมายสุสานสองใบครับผมจากนั้นกลับเข้ากองและจากนั้นรีมูฟการ์ดใบนี้ครับ คำว่าเป้าหมายในสุสานสองใบเนี่ยมันจะเอาใครก็ได้ครับจะเป็นสุสานเขาหนึ่งใบสุสานเราหนึ่งใบก็ทำได้ครับแต่ถ้าเกิดเราเอา Dark Necrophilia เขากลับเข้ากองเนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามันจะสามารถกลับมาใหม่ได้นะครับก็ให้ระวังตรงส่วนนี้ด้วยถ้าเกิดใครไม่มีก็เอาไปลองใช้ดูก่อนก็ได้ครับ อ่าแน่นอนครับใบนี้ครับเลือกเป้าหมาย monster ฝ่ายตรงข้ามสองใบในสุสานออกจากเกมครับ ใบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับรีมูฟปั๊บรีมูฟการ์ดเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบออกจากเกมครับ นี่แหละครับ ก็สมมติตี Dark Necrophilia ตายขึ้นมาเนี่ย แล้วสมมติเขาลงสามารถลงมาได้เนี่ยเราก็ใช้การ์ดใบนี้ move ไปได้เลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยว Dark Necrophilia มันจะกลับมาควบคุม monster เรา ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ให้ระวัง Dark Necrophilia เป็นหลักเลย นี่ครับผม อันนี้เป็นการ์ดเกี่ยวกับการรีมูฟในสุสานนะครับ ผมแยกไม่ไปเลยอ่าละครับ ก็ บิดเอาเซฟอ่าโอเค ไปดูครับผมการ์ดอีกแบบหนึ่งอีกชุดหนึ่ง อันนี้เป็นการ์ดที่ใช้เวลาต่อต่อต่อสู้กับบาคุระหลังจากไอ้นี่นะครับ หลังจากที่เรารีบูทไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้ครับ เป็น step ที่สอง ก็คือไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าพลาสมาวิญญาณก็ใช้ Twister ทำลายได้นะครับ monster ของบาคุระส่วนใหญ่นะครับ การ์ดทุกใบที่เกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์การจับพลิกจับหงายครับผม เพราะว่าบาคุระเนี่ย monster ของเขาเนี่ยพลังโจมตีสูงครับผมพวก monster บูชายัญแต่พลังป้องกันต่ำครับ หรืออาจจะเป็นบางตัวพลังโจมตีต่ำแต่พลังป้องกันสูงพวกนี้ก็สามารถจับไปจับมาได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ต่อสู้ในใน พลังที่เขาต่ำมาครับผมอ่าใช้ได้หลายใบครับผม อันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ครับผม อันนี้ผมไป ดูคุณฟินิกซ์เขาใช้นะครับ ก็โอเคครับ เป็นใบที่ดีครับ ก็คือ monster ปกติของเราเนี่ยจะ monster normal นะครับผมมอนเหลืองของเราเนี่ยบน field เนี่ยจะไม่รับ spell ไม่รับเวทมนต์ของฝ่ายตรงข้ามครับ และการ์ดใบนี้จะอยู่ในสนามจนถึงอ่า standby phase turn ถัดไปเลยครับผมของการ์ดตั้งแต่การ์ดใบนี้หงายหน้าขึ้นมาดังนั้น แค่เราหงายหน้าการ์ดใบนี้ก็จะอยู่ได้นานแล้วครับ ป้องกันการ์ดเวทมนต์พวกอ่า Soul Exchange พวกนี้มาช่วยพวกเราได้เยอะเลยครับ หรือไม่ก็พลาสมาวิญญาณพวกนี้เราก็ไม่โดนผลเหมือนกันครับ ใช้ได้ครับ ใบนี้ครับก็ทำลายการ์ดเผ่าปีศาจที่หงายหน้าในสนามทั้งหมดครับ ก็ เวลาเขา Soul Exchange มามันตีไม่ได้ไม่ใช่ครับผมก็ระเบิดทิ้งไปเลย แต่เหมือนคอมมันรู้แฮะมันตั้งป้องกันหนีไปเลยอ่ะมันตั้งหมอบทิ้งเลย <laughs> แน่นอนครับก็เอาไว้จัดการพวกพลาสมาวิญญาณแหละครับ เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นตัวตัดไม่ให้เราฟาร์มง่ายๆครับ ใบนี้ก็เช่นกันครับ การ์ดใบนี้นะครับผมนอกจาก เคาน์เตอร์การ์ดจอยของบาคุระได้แล้วนะครับผมที่ใส่มาแล้วเนี่ยยังสามารถเคาน์เตอร์การ์ด Soul Exchange ของฝ่ายตรงอ่าของบาคุระด้วยนะครับ และยังมีการ์ดสวมใส่เพิ่มพลังโจมตีห้าร้อยของบาคุระครับ ดังนั้น ถ้าเกิดใครกลัวพวกการ์ดพวกนี้เอา Soul Exchange ก็ใส่ใบนี้ไปได้เลยครับสามใบรับประกันว่าได้ใช้แน่นอนครับ เพราะว่าบาคุระมีการ์ดที่ใบนี้เคาน์เตอร์ได้เยอะมาก ยิ่งกว่าไคบะอีกครับ เอาละครับผมผมก็รีวิวประมาณแค่นี้นะครับผมหากถูกใจก็กดไลค์กดติดตามได้เลยครับ หากใครไม่กดติดตามก็กดติดตามได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารครับ งั้นพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครั้งนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ